สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับวันนี้พอดีผมไปตลาดมาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมได้ตัวไก่ไข่มานะครับ อพอดีวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดไก่กับหน่อเหรียงนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ
Let's go!
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นไก่ไข่ครับท่านผู้ชม หน่อเหรียงครับ เครื่องแกงผัดเผ็ดแล้วก็กะปิครับ ใบยี่หร่าครับหรือว่าใบดา อันนี้ผมเพิ่มน้ำมันหอยมานิดหน่อยนะครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายขาวครับ ผงปรุงรสครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ผัดเครื่องแกงก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะผัดเครื่องแกงเลยนะครับ ผมก็ผัดให้หอมเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ตัวไก่ลงไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ไก่ไข่มันจะมีความเหนียวนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปเลยนะครับ ก็เติมพอ เกือบจมเนื้อไก่นะท่านผู้ชมเพื่อจะทำให้ตัว ไก่มันจะ ลดความเหนียวลงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ไก่ สุกสักครู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันต่อนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมใส่พวงไข่เข้าไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม โอเคครับต่อมาผมจะใส่ตัวหน่อเหรียงลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ ประมาณ สองช้อนชานะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ ก็สองช้อนเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หน่อเหลียงสุกสักครู่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมหน่อเหลียงก็สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะขอชิม น้ำแกงก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มน้ำตาลทรายขาวเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ต่อมาผมจะใส่ใบยี่หร่าเลยนะครับ หรือว่าใบดานะท่านผู้ชม อันนี้ก็ ปลูกเองหลังบ้านครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค โอเค เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมนูผัดเผ็ดไก่ไข่ กับหน่อเหลียงนะครับท่านผู้ชมก็อ่ายังไงก็ลองทำทานกันดูนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันด้วย แล้วการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ